สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นอัปเดตพลังงานของคู่ที่ ไม่ได้คุยกันนะคะ มีปัญหากัน ไม่เข้าใจกัน การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้น ไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไป เรื่องราวอาจจะมี ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจจะไม่ตรงเลย ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ จะเปิดพลังงานของเขา เด่นเป็นหลักฝั่งเดียวนะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ขอดูพลังงานหลัก ที่เขามีกับคุณนะคะ ในตอนนี้มี The Devil ขึ้นมา ความสัมพันธ์ที่แบบ เอ่อ เหมือน อยากสร้างโลกใบนี้ให้มีกันอยู่สองคนเดี๋ยวนะ ความมั่นคง โอเค The Devil ใบเนี้ย พอมากับใบนี้มีความ กลัว ในการ สูญเสียคุณไป ไม่อยากให้ใครมา แทนที่เขา นะคะ ช่วงนี้ อ่า เขาเรียกว่าอารมณ์จะนิ่ง ถ้าใครดูคลิปที่ คลิปล่าสุดที่อัพคลิปก่อนเนี้ย อารมณ์เขาจะมีความ สวิงใช่ไหม อันนี้เหมือนนิ่งขึ้นนะคะ เหมือนนิ่งขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู อ่า ขอขยาย The Devil A New Chapter โอเค ถ้าที่ผ่านมาเขาแบบ เหมือนเขาจะมีความคิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้ดีขึ้น นะคะ ถ้าเมื่อก่อนเขาใช้แต่อารมณ์หรือว่าใช้ความคิดตัดสิน คิดเองเออเองหรือ หรือแบบฉันถูกเสมอหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นด้านมืด ตัวเขาได้เรียนรู้ จากสิ่งที่เขาได้ทำลงไปนะคะ เด่นไปในเรื่องของการอยากเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองเป็นคนใหม่ อ่ะมาเรามาดูไพ่ ทาโร่นะคะ ตอนนี้เขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณนะ ห้าเหรียญ ติดมาสองใบ ราชาถือถ้วย ราไพ่คู่เชียว ขึ้นมาคู่กันเลยอ่ะ หนึ่งถ้วย มี คือเขาอะ เขารู้ว่าคุณเป็นคน จิตใจดี ก็คือเป็นคนที่แบบว่า อ่อนโยนกับเขามากๆอะค่ะ อันเนี้ยถ้า ถ้าเกิดเป็นในฝั่งของคุณเนี่ย จะหมายถึงว่าตัวคุณน่ะ บางทีนะ คุณ ทำทุกอย่าง ในสิ่งที่เขาต้องการ จนบางครั้งคุณลืม ถามตัวเองว่าคุณต้องการอะไรบ้าง หรือบางครั้งนะคะ ตัวคุณอาจจะ เปลี่ยนแปลงตัวเองจนไม่เป็นตัวเองอะ อ่ะ ทีนี้มาฝั่งมาฝั่งเขานะคะ ตัวเขาเองมีความ ไม่มั่นใจแล้วว่าคุณจะ น่ารักกับเขา แบบเดิมไหม คุณเป็นคนที่ คอยทำทุกอย่างให้ให้กับเขา บางคนเนี่ย ถ้าเกิดในความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนอะ คือเขาหันหลังมาเมื่อเมื่อไหร่ก็เจอคุณใช่ไหม แต่ในตอนนี้เขาไม่มั่นใจแล้วว่า เขาหันหลังมาเขาจะเจอคุณไหม คุณเป็นคนที่จริงใจกับเขามากที่สุด อันนี้ก็เหมือนเคย คุณพยายามประคับประคองในความสัมพันธ์มาตลอด ซึ่งตรงเนี้ยเขารู้แล้วเขาอะค่ะ ในการเปลี่ยนแปลงตัวของเขา เขาจะเป็นคนที่ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ การขอโอกาส มีความคิดในเรื่องขอโอกาสกับคุณด้วยนะ เหมือนมีการให้คำมั่นสัญญาด้วยว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองเป็นคนใหม่ เขาเอาจริงๆเขาอาจจะเคยมีความเอาแต่ใจเนาะ แล้วคุณก็คอยตามใจ ทีเนี้ยในช่วงที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ บางทีตัวเขาอาจจะมีความคิดที่ว่า เฮ้ย ดีแล้ว อยู่ห่างกัน อยู่แยกกัน แต่เอาจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด สักครู่นะคะ เหมือนเขาสูญเสียความมั่นใจในตัวของเขาเองเหมือนกัน จะมา เห็นค่าคุณในตอนที่คุณแบบ คุณนิ่งอะ ในความนิ่งของคุณมันทำให้เขาใจหาย มันจะเด่นไปในตรงนี้นะ เขาอะเคยคิดว่า ถ้าหนักสุดเลยนะคะ เคยคิดว่าคุณเป็นของตาย คุณไม่ไปไหน แต่ความจริงแล้วอะ มันไม่เป็นอย่างนั้น คนเรามีความอดทนจนถึงขีดจำกัดนะ คุณ คุณเคยหยิบยื่น เอ่อ เอาอย่างนี้ คุณ ค่อนข้างใช้คำว่าไว้ใจ เชื่อใจ แล้วก็ทุ่มเททุกอย่าง ตัวเขาเองอาจจะเป็นฝ่ายรับอย่างเดียว ฝ่ายรับเนี่ยก็จะเป็น รับการดูแลเอาใจใส่จากคุณ โดยที่ไม่ต้องทำอะไร ใช่ไหมคะ คุณอาจจะ ให้เขาจนเคยตัว อีกอย่างหนึ่งมันจะมีอย่างที่พูดไปอะค่ะ ในช่วงที่ทะเลาะกัน มีปัญหากัน เขาจะมีความมั่นหน้านิดนึงว่า ก่อนหน้านะ ก่อนหน้า อันนี้อารมณ์ก่อนหน้าว่า เอ้ย เริ่มใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีเธอชีวิตฉันมีความสุข แต่มันไม่ได้มีความสุข มันไม่ได้เริ่มใหม่ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าภาพคุณมันซ้อนอยู่ในความคิดของเขาอยู่ตลอดเวลา อัศวินถือถ้วย ขอขยายอัศวินถือถ้วยหน่อยนะคะ The Love ความสัมพันธ์เนี้ย ยิ่งเขาตัดคุณ ยิ่งเขาจะตัดคุณน่ะ ยิ่งทำไม่ได้ แล้วยิ่งคุณนิ่งนะ เขายิ่งมีความ กระวนกระวายใจ กลัวว่า อย่างที่พูดไปเลย คุณจะเริ่ม คือตัวคุณนะคะ ทุกคนมีดีหมด นึกออกใช่ไหม ไม่มีใครที่แบบเคยมีข้อเสียตลอด ถึงเป็นข้อเสีย ที่เราคิดว่าข้อเสียบางทีมันอาจจะเป็นข้อดีของบางคนก็ได้ เอางี้ ตัวคุณมีข้อดีบางอย่างที่ ทำให้คนอยากเข้าหา เอาจริงๆแล้วอะ ถ้าคุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองอะ ไพ่ The Love เนี่ย ไม่น่าเกินสาม ไม่น่าเกินหนึ่งปีให้ช้าสุด คุณจะมีคนใหม่เข้ามา เอ่อ อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยเขา ทำผิดต่อคุณใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำพูดการกระทำหรืออะไรก็แล้วแต่ ทั้งๆที่คุณบริสุทธิ์ใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลก็เหมือนต้องให้บทเรียนกับเขาอะค่ะ นะ เขาอาจจะมีช่วงเวลาที่เขาจะต้องได้รับบทเรียนจากสิ่งที่เขาได้ทำไป ด้วยเหมือนกัน ถ้าเขาไม่เคยรับฟังคุณ เขาจะเปลี่ยนนิสัยจน อ่า ตรงที่เขาจะรับฟังคุณมากขึ้น หรือมีความใจเย็นมากยิ่งขึ้นนะคะ โอ้โห The Love มากับสิบถ้วย หากเคยอยู่กันเป็นครอบครัว ครอบครัวจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ตัวคุณเองอะความรู้สึกคืออย่างอย่างที่บอกไปนะว่า เขาคิดว่าคุณไม่มีอยู่อ่าเขาเรียกว่า ไม่มีคุณแล้วเขาชีวิตเขาจะมีความสุขแต่ไม่เลย ความสุขนั้นมันมาจากคุณล้วนๆที่คุณพยายาม ทำ ทุกอย่างให้กับเขา บางทีมันเป็นความสบายใจความเป็นห่วงเป็นใยการคอยอยู่เคียงข้างแบบนี้นะคะ Hierophant อีกในหนึ่งนะเขาจะมีเอาผู้ใหญ่ของเขาฝั่งของเขาอะค่ะ มาช่วยพูดเกลี้ยกล่อมคุณเหมือนกัน <coughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครอบครัวฝั่งผู้ใหญ่ของเขาไม่เห็นด้วยถ้าจะ จบความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขาค่อนข้างคิดมากนะราชาถือดาบไพ่เจ้าแห่งความคิดบางทีจะมีช่วงจังหวะที่เขานิ่งแต่ไอ้ความนิ่งนั้นน่ะมันเหมือนกับเขาคิดอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของคุณนะคะ The Hermit อ่าคิดอยู่ตลอดเวลาจริงๆด้วยเหมือนเขาได้ทบทวนตัวเองแล้วว่าเขาได้ละเลยความรู้สึกคุณหรือพูดจาหรือกระทำเอ่อที่มันหักหามน้ำใจคุณไป คนนี้ซ่อนเขาเหมือนคนที่พยายามนิ่ง <coughs> เพื่อซ่อนความอ่อนแอ สองถ้วย การกลับมาเห็นอกเห็นใจกัน การรักษากัน ไว้ในความสัมพันธ์ The Hermit เนี่ย สิ่งที่เขาได้ละเลยคุณ เขาได้รู้แล้วนะคะ คือมันเหมือนเหมือน เราไม่ต้องไปพูด ไม่ต้องไปบอกเลยว่า เอ้ย เธอละเลยฉันนู่นนี่นั่น แต่ให้เวลาเขาได้คิดทบทวนว่าเขาได้ละเลยอะไรคุณไปบ้าง ไม่ใช่โทษคุณฝ่ายเดียวว่า เฮ้ย คุณงี่เง่าเอาแต่ใจน้อยใจ นะ เอ่อ เอาจริงๆอะ ความสัมพันธ์เนี้ยเขาอาจจะขาดไปในเรื่องของการเห็นอกเห็นใจแบบนี้ก็ได้ ปล่อยให้คุณทำฝ่ายเดียวจน เขาเองเขาก็เคยตัวนะคะ คล้ายๆกับคุณ เลี้ยงลูกค่อนข้างสปอยแบบนี้ด้วยก็ได้นะ พอไม่มีคุณจริงๆแล้วเนี่ย เอาจริงๆถ้าเกิดว่าคุณยังมีโซเชียลยังมีอะไรกันอยู่ คุณจะเห็นเขาปกติทุกอย่าง แต่ความจริงแล้วในใจคือ The Hermit จะซ่อนความกังวล หาหนทางในการกลับมา คืนดีกัน การได้เจอกันอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทานข้าวคือการหันหน้า มาพูดกันดีๆ อันนี้คือ สิ่งที่เขาต้องการนะคะ ออกมาจากความรู้สึกของเขานะ ค่อนข้างเครียด ในตอนที่เขาติดต่อกลับมาหาคุณเนี่ย คือการเจอหนทางในการแก้ปัญหานั้น เขาไม่อยากเปลี่ยน เขาไม่อยากจบในความสัมพันธ์นะคะ ตอนที่ไม่มีคุณเนี่ย อยู่ในชีวิตของเขาอะ เขาอาจจะเป็นคนที่เครียดง่ายใช่ไหม เขาจะมีการนอนไม่หลับ อืม มีการนอนไม่หลับค่อนข้างที่จะคิดมากมากๆเลย เจ็ดเหรียญ อ่า เขากลัวคุณไม่เชื่อใจเขาอีกนะคะ ถามว่ามีความรู้สึกผิด รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปไหม มี และนั่นน่ะ มันทำให้เขาโทษตัวเขาเองอยู่ตลอดเวลา การให้เวลา ในจังหวะที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันน่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนเขา energy แบบเบื่อเซ็งไปหมดเลยเนาะ ค่อนข้างที่จะขวางโลก คุณพยายามพูดดีๆ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะ ว่าคุณพยายามพูดดีๆก็แล้ว แต่เขาก็ยังแบบเมินเฉยหรือไม่สนใจ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้เขาพลาดโอกาสในสิ่งที่คุณหยิบยื่นให้ The Empress เอาจริงๆ ถ้าไม่สุดจริงๆ คุณจะไม่ ไม่วีนนะ The Empress นี่ต้องสุดจริงๆ ถึงจะวีนเขานะคะ ไม่ว่าเขาจะมีแฟนมาแล้วกี่คน มีคนรักมาแล้วกี่คน หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะ อืม สองดาบ แต่เขาเองอะ ในตอนที่คุณน่าจะทำอะไรบางอย่างที่เหมือนให้โอกาส แต่เขาก็เหมือนปิดกั้นตรงนั้นไปใช่ไหมล่ะ คุณเคยผ่านช่วงเวลาที่มันทุกข์ที่สุดมาแล้ว แนวโน้มนะคะ แนวโน้ม แนวโน้มสามไม้เท้า โอเค ในตอนนี้พี่แกยังแบบเหมือน เหมือนคนที่กดส่งข้อความหาคุณ แล้วลบ พิมพ์แล้วลบ พิมพ์แล้วลบ อยู่อย่างนั้น กลัวการด่ากลับของคุณนะคะ หรือกลัวการตอบกลับของคุณ ถ้าเกิดคุณเคยให้ของขวัญ ของมีค่าแทนใจ เขายังพกติดตัวมันอยู่ตลอดนะ อืม อยากยืนยันว่าเขายังมี การเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่เนี้ยเขาจะมีความเป็นผู้นำมากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ในฝั่งของคุณแปดถ้วย เอาจริงๆอ่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมันเหมือนบีบบังคับให้คุณเดินออกมาเนาะ ทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้อยากแบบว่าไม่พูดคุยกับเขาหรือออกมาจากในความสัมพันธ์ แต่พอคุณออกแล้วเหมือน เหมือนเครื่องจุดติดแล้วอะ คุณดันมีความสุขกับการที่คุณได้ทำอะไรอะไรให้ตัวเอง ได้ทำอะไรสิ่งใหม่ๆ ได้ทำตามความต้องการของตัวเองอะนะคะ คุณ เอาอย่างนี้ อาจจะเป็น energy ส่วนใหญ่ที่คุณจะไม่ให้เขาเดาทางคุณออกเลยว่าคุณคิดอะไรรู้สึกยังไงกับเขา ถามว่าออกแนวปิดกั้นไหม ราชาถือดาบ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ ราชินีถือดาบคุณออกแนวแบบ ไม่ใช่ปิดกั้น แต่ มันเจ็บจนไม่รู้จะมีอะไรปิดกั้นแล้วนะ พูดถึงอะ <sighs> มาข้อความจากเขา ถึงคุณนะคะ เดี๋ยวค่อย ถ้าสงสัยค่อยเดี๋ยวถ้าอยากขยายด้วยทาโร่ต่อ อ่ะ เขาอยากจะ รู้สึก มีความรู้สึกแบบนั้นอีกครั้ง มีความรู้สึกอะไร หนึ่งไม้เท้า อ่ะ การเริ่มใหม่ กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางครั้งเนี่ย เวลาบางช่วงจังหวะมันอาจจะไม่เหมาะในการที่จะ พูดคุยกัน เคลียร์ปรับความเข้าใจ เช่น ร้อนกับร้อนมาเจอกันประมาณนี้นะ ในตอนที่คุณเจ็บปวด เขารู้ว่าเขา ทำเป็นไม่สนใจคุณ ปล่อยให้คุณนอนร้องไห้ฟูมฟาย ถ้าเกิดเขาเคยว่าอะไรคุณน่ะ เขา อยากจะกลับคำพูดนั้นนะ มันไม่ใช่อย่างที่เขา พูดออกไป ในตอนที่เขาพูดออกไป เพราะว่าเขาอยากเหมือนผลักคุณออกไปก่อนในจังหวะนั้นนะ ถ้ารวมกันแล้วเนี่ย เขา ฉันรออ่ะ เขารอสัญญาณจากคุณอยู่ สัญญาณอาจจะเป็นแบบ สมมุติดีกว่า <laughs> ไม่รู้จะสมมุติอะไร สมมุติว่าเป็นอีโมจิที่ คุณกับเขาใช้ เป็นสื่อแทนกันหรือแบบว่า เอ่อ คุณโพสต์รูปอาหารที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย เหมือนรอจังหวะกดไลค์อยู่นะคะ อืม อยากเริ่มใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาจะพยายาม เป็นให้เขาพยายามนะ เพราะว่า The Emperor ขึ้นมา ให้เขาพยายามค่ะ ให้ ให้เขาดับเครื่องง้อคุณลุยเดินหน้าง้อคุณ คุณให้คุณอยู่เฉยๆนะ ให้เป็นหน้าที่ของเขานะคะ ไม่นั้นเขาก็จะทำบทเรียนเดิมซ้ำนึกออกใช่ปะ อืม ขอดูด้วยไพ่ Love อืม Clear your mind Open โอเค ทีนี้ตัวเขาเองอะค่ะ เหมือนก็ เคยพูดเคยทำไม่ดีกับคุณนะ หรือเคยคิดลบ หรือเคยคิดอยากเอาชนะคุณทุกสิ่งทุกอย่างแหละ ที่มันเป็นด้านลบ การเปิดใจ การเปิด การเปิดความสัมพันธ์ใหม่ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง การทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงมากกว่าเดิม เขาไม่อยากเสียคุณไปจริงๆอะล่ะค่ะ ในตอนนี้เขาอาจจะส่องคุณอยู่ก็ได้นะ ที่คุณมาดูคลิปเนี้ย แล้วก็มีความกลัวที่จะเสียคุณไป โอเคนะคะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกๆคนได้รัก แล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ